สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ PFC ทุกๆคนนะครับผมคลิปนี้มาพบกับบ่าวหลองนะครับกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับเช้าวันที่5นะครับเดือน1 2565นะครับนิเคอิผมก็ไม่ได้ลงหลายหลายวันนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์นะครับเพราะว่า ติดในช่วงผมกลับบ้านพอดีนะครับเนาะ แล้วก็วันแรกนะครับวันแรกว่าจะลงวันที่3นะครับแต่พอดีว่าแนวทางเลื่อนนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงแล้ววันที่4ก็ไม่ได้ลงนะครับ แล้ววันที่4นะครับนิเคอิออกนะครับ PPFC นี่มานะครับอันนี้ผมเขียนไว้เป็นวันที่3เนาะนะครับนึกว่าวันที่3นิเคอิจะออกนะครับแต่มาเขาเลื่อนนะครับเลื่อนมาออกวันที่4นะครับแต่มานะครับผม มานะครับตัวเด่นนี่มาน่าจะมาเกือบหมดนะครับทั้ง0ทั้ง4ทั้ง8นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ในรอบบ่ายนี้น่าจะเข้า80เนาะ นะครับรอบเช้านี้น่าจะมาใน16 16กับ0ไม่แน่ใจว่า0อะไรนะครับ ก็ถือว่ามานะครับในตัวเด่นนะครับผมเนาะเสียดายนะครับไม่ได้ลงให้ PPFC นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมวันนี้นะครับว่าจะมาหรือเปล่าเนาะพอลงจริงๆจะมาหรือเปล่านะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ รับชมแล้วชื่นชอบตัวเลขใจตรงกันก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับนะครับตัวเด่นในรอบเช้านะครับผม รอบเช้านะครับสลับตัวเด่น ผมให้ไปที่8นะครับ8แล้วก็1นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดนี้ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่8นะครับในรอบเช้านะครับผม ก็จับคู่นะครับจับคู่ในเด่น1ก็จะมี10นะครับ13 19นะครับ ส่วนในเด่น8วิ่งลูดที่8นะครับก็จะมี81 83แล้วก็86นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่9นะครับ ก็จะเป็น9 8 1นะครับผม แล้ว9 1 0นะครับในรอบเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายเด่นนะครับ รอบบ่ายเด่น ผมให้ไปที่1นะครับแล้วก็6นะครับ สายวิ่งสายลูดในรอบบ่าย ผมให้ไปที่1นะครับผม ส่วนจับคู่นะครับเด่น6ก็จะมี62 65 68 นะครับ ส่วนในเด่น 1 ก็จะมี 16 17 แล้วก็ 18 ก็เป็นเรียงเลยนะครับผม ส่วนในหลักร้อย 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 518 562 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเน้นให้นะครับ จะเน้นให้ เช้า 2 คู่บ่าย 2 คู่นะครับ ที่ผมชอบนะครับผม ก็จะมี 81 นะครับ 81 แล้วก็ 13 นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายก็จะมีใน 62 ใน 62 แล้วก็ 18 นะครับผม 3 ตัวก็ 518 อันนี้ 910 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม รับชมแล้วตัวเลขถูกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับ มีโชคลาภในเช้านะครับ เช้าวันพุธนะครับ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ